เราอยากทำแค่เราลดชั่วโมงมาเหลือแค่วันทำวันละ4-5 ชั่วโมงนี้ก็พออยู่ได้ค่ะ คือเราไม่ต้องดิ้นรนเยอะ คือเรามี ดูค่ะทำน้ำยาตีนไก่ นี่แซ่บๆน้ำกันอู้ดูดิ เพราะว่าทุกอย่างเป็นเงินเนาะ ทุกอย่างต้องเป็นเงินอยู่ที่นี่ค่าครองชีพ อย่างว่านั่นแหละเล่าให้ฟัง ค่าครองชีพสูงค่ะ มาค่ะคิดด้วยกันเฉพาะค่ากาแฟนะ เดือนละ2,000โครน รู้ไหมแกบอกว่าอะไร ฉันหามาทั้งชีวิตแกมาตลอดแกไม่เคยได้หยุดเลยค่ะ นั่นแหละ แกถึงมาสบายตอนแก่ไง พี่ก็รวยแล้วสิ ไม่ได้รวยแต่พอกินค่ะ
แล้วไม่ได้กินเมนูนี้เนาะ มาจ้าพี่น้องพาเมนูกินแซ่บๆผักเฮาก็มีกะหล่ำกินฮอดบ้านเมนูนี่นะแตงกรอบกรอบแซ่บ
ครับ นั่นแหละมีคนถามว่า อยากมาอยู่ที่นี่ อยากได้ผัวฝรั่ง อยากได้มาอยู่ประเทศเดนมาร์กจะทำยังไง ก็ มีอย่างเดียวก็แต่งงาน อยากมาอยู่ประเทศเดนมาร์กก็แต่งงานค่ะ ถ้ามาในนามทำงานได้ไหมได้ค่ะ ถ้านายจ้างทำให้เนาะเหมือนกับแบบร้านอาหารอะไรเงี้ยได้ ประเทศเดนมาร์กจริงไหมประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกใช่ค่ะ ประเทศเดนมาร์กเป็นประเทศที่อยู่แล้วสบาย หนึ่ง ทำไมอยู่ที่นี่เราสบาย เพราะว่า คือเขาทำเป็นระบบของเขาเรียบร้อยแล้ว สบายเพราะอะไร หนึ่ง เงินเดือน ก็สูง ประเทศเดนมาร์กเงินเดือนสูง จ่ายภาษีเยอะ เงินเกษียณเราก็เยอะ สบายตอนแก่มาอยู่ประเทศเดนมาร์กยอมรับว่าสบายตอนแก่ มากมาย เหมือนตอนนี้เรามาอยู่20 ปีเราก็ถือว่าเราโอเคแล้วนะ คือเราทำไว้หมดแล้วเหมือนกับแบบว่า เรา เขาเรียกอะไร ไม่ต้องอะไรมากมายแล้ว ไม่ต้องทำเยอะ ไม่ต้องทำงานเยอะแล้วเหมือนกับแบบเราอยากทำแค่เราลดชั่วโมงมาเหลือแค่วันทำวันละ4-5 ชั่วโมงนี้ ก็พออยู่ได้ค่ะ คือเราไม่ต้องดิ้นรนเยอะ คือเรามีสะสมไว้หมดแล้วเนาะ เราทำงาน 20 ปี เรามีเงินสะสมตอนนี้ก็ประมาณเกือบ5 ล้านค่ะ ประมาณ 5 ล้านเนาะ เราทำงานมีเงินสะสมทั้งหมดตอนนี้ก็ 5 ล้าน 5 ล้านสำหรับเงินเกษียณนะ เป็นเงินไทย 5 ล้าน แต่ถามว่าตอนไหนเขาจะให้ตอนวันที่เราเกษียณ อีก 22 ปี อีกประมาณ 20 ปีไม่ถึง 22 อีก 20 ปี เราจะเกษียณ ถามว่าจะอยู่ถึงวันนั้นไหม เรายังไม่รู้ว่าเราจะทำงานได้ถึงวันไหน ก็นั่นแหละถึงกับบอกว่า อยากลดชั่วโมงเราก็ลดได้ เพราะว่าเรา คือเรามันสบายไปแล้วก็คือ เราอยากได้เยอะเราก็ทำเยอะเหมือนกับแบบเราอยากหาเงินไปเที่ยวเงี้ยเราก็ทำส่วนทุกวันนี้ก็คือมีแต่จะกินแล้วก็จะเที่ยวเนาะเหมือนกับแบบว่า เราพอแล้ว เราสองคนผัวเมียก็คือพอแล้วเราหาความสุขให้เราสองคน ตอนนี้ก็คือเราลำบากมาพอแล้ว เนาะเราสองคนลำบากมาพอมากแล้ว เราขอกินแล้วก็เที่ยว แล้วก็ใช้เงินเนาะส่วนที่เราพอมีอยู่ นั่นแหละค่ะ เราก็จะพยายาม ใช้เงิน ที่เรามีอยู่ เพราะว่าเราพอแล้วไง เหมือนกับแบบเราไม่ได้รวยนะ พอไม่ใช่ว่าแปลว่ารวย พอเหมือนกับแบบว่า คือ หาความสุขให้ตัวเอง เพราะว่าเราลำบากมาพอแล้ว เราสองคนลำบากมามากพอแล้วเนาะเราขอสบาย ชีวิตนี้เราขอสบายเถอะ เนาะเราก็เหมือนแบบทำงานกลับบ้าน วันหยุดก็ไปหาดื่มหาเที่ยว เหมือนกับแบบไม่ใช่ไปดื่มนะไปหาดื่มกาแฟ ไปร้านกาแฟ เชื่อไหมว่าลุงที่บ้านอะ ค่ากาแฟแกเดือนหนึ่งอะเดือนละ10,000 บาทเมืองไทยเฉพาะค่ากาแฟนะเดือนละ2,000 โครน รู้ไหมแกบอกว่าอะไร ฉันหามาทั้งชีวิตแกอยากใช้ ฝรั่งที่บ้านไม่เหมือนฝรั่งคนที่อื่น แกจะไม่ประหยัดเลยค่ะ แกบอกว่าแกหามาทั้งชีวิต แกขอใช้เงินส่วนที่แกมีอยู่ เราก็แรกๆเราก็ทะเลาะกันนะ คือเราห้ามเธอต้องใช้เงินทำไมเธอต้องใช้เงินไปในทาง แกบอกว่าทำไมเหรอ เงินที่แกหามาแกทำงานมาตลอด แกไม่เคยได้ใช้เงินเลย จริงๆค่ะ ลุงไม่ได้ใช้เงินเลย ลุงทำงานตลอด ลุงเพิ่งมาใช้เงินตอนที่ลุงเกษียณนี่แหละ ลุงทำงานตลอด แกทำงานตลอด สามีทำงานตลอด มาทั้งหมด 40 กว่าปี แกทำงานมาตลอด แกไม่เคยได้หยุดเลยค่ะ นั่นแหละ แกถึงมาสบายตอนแก่ไง เราก็โชคดีไปที่มีสามีแบบนี้เนาะ แกทำงานมาตลอด แกไม่เคยหยุดเลย แกทำงานมาทั้งชีวิต 40 ปี ขอสบายหน่อย แกบอกแกพอแล้วเนาะ พอไม่ได้แปลว่ารวย นั่นแหละค่ะ ชีวิตเราสองคนก็คืออยู่กินใช้แบบสบาย ถามว่าเรารวยไหม เราไม่ได้รวยนะ แต่ได้อยู่ได้สบาย พอได้อยู่ได้กินค่ะ ไม่รวยแต่พอได้อยู่ได้กินเนาะ คือไม่ได้ลำบาก เราไม่ได้ลำบาก ไม่ใช่ว่าอุ้ยมาอวดรวยไม่ค่ะ ไม่ได้อวด เราไม่ได้ลำบาก แต่เราพอได้อยู่ได้กินเนาะ นั่นแหละค่ะ อยู่ที่นี่ก็นั่นแหละค่ะ ถึงเราให้ฟังใครอยากมาที่นี่ก็คือต้องแต่งงาน อยากกินอะไรก็กิน อยากใช้อะไรก็ใช้ นั่นแหละค่ะ ศึกษาให้ดีค่ะพี่น้อง ใครอยากมาอยู่ที่นี่ก็หาผู้ชายเดนมาร์กเนาะ มีหลายคนถามมาเยอะ ตอนนี้เราสบายไปแล้ว อยู่ตัวแล้ว ถ้าเราอยู่ตัวแล้วเราก็อยู่แบบสบายๆเราไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมายแล้วประเทศเดนมาร์กคุณภาพชีวิตเขาดีจริงๆค่ะ ยอมรับ ไม่ผิดหวัง ถ้าใครมาได้ก็มาค่ะ ประเทศเดนมาร์ก ใครมาอยู่แล้วไม่ผิดหวัง งานมีรองรับตลอด หางานง่าย งานดูแลคนแก่ยิ่งอู้เขาขาดแรงงาน งานประเทศเดนมาร์ก งานเลี้ยงเด็กนี่ก็ขาด โรงเรียนอนุบาลก็ขาด เลี้ยงแก่เลี้ยงคนแก่ อร่อย โอเคค่ะพี่น้อง ไปแล้ว ชิมค่ะ อู้หวานมาก ซื้อมาลูกหนึ่งเมื่อวาน กินไก่ บางคนถามว่าพี่มาอยู่นี่ พี่ก็รวยแล้วสิ ไม่ได้รวยแต่พอกินค่ะ อร่อย อร่อยอ่ะ ไปละ เจอกันค่ะ เดี๋ยวขอกินต่อ เดี๋ยวขอซ้วยต่อ นั่นแหละค่ะ มานั่งเล่าให้ฟังเนาะ ถ้าใครอยากมาอยู่ก็คือแต่งงาน นั่นแหละค่ะ คือทางอื่นเรามาไม่ได้ มีแต่งงานอย่างเดียวที่จะอยู่ได้ทำงานได้เนาะ โอเคค่ะ ไปแล้วพี่น้อง